ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูติ๋มจะพาเด็กมาเล่นเกมสนุกๆ วันนี้จะเป็นเกมบันไดงูนะคะ ซึ่งในอุปกรณ์วันนี้นะคะก็จะมี เกมบันไดงูค่ะ เด็กๆเตรียมสองแผ่นนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งจะเป็นตัวเลขลูกเต๋าค่ะนะคะสองแผ่นนี้เด็กๆจะเล่นเกมยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีวิธีการให้เด็กได้เล่นค่ะ ขั้นตอนนะคะเด็กๆค่ะนำแผ่นตัวเลขนำมาตัดตามรอยขอบนะคะ ไม่ให้ขาดจากกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำมามีวิธีการอีกขั้นตอนนะคะ ว่ามันจะได้เป็นลูกเต๋าไหมนะอ่ะเด็กๆลงมือตัดเลยค่ะ ค่ะ ตัดเสร็จแล้วค่ะเด็กๆค่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพับให้เป็นกล่องลูกเต๋าอ่ารอดูนะคะว่าจะเป็นไหมนะ เด็กๆพับส่วนนี้เข้าไปเลยค่ะ ส่วนที่ยื่นขึ้นมานะคะ เด็กๆพับเข้าไปเลยค่ะ พับเข้าไป อ่า แล้วเวลาพับเข้าไปแล้วนะคะ เป็นกล่องลูกเต๋าแล้ว แต่ว่ายังไม่แข็งแรง เดี๋ยวเราก็จะมาทากาวนะคะ ทากาวติดเข้าไปให้แข็งแรงให้แน่นค่ะ มาทากาวกันนะคะ ทากาวส่วนที่พับเข้าไปนะคะ อ่า และใช้มือกดลงไปแข็งแรงให้แน่น เดี๋ยวกาวใกล้จะแห้งแล้ว เดี๋ยวเราทากาวให้ครบทุกส่วนเลยค่ะ เอามือกดไว้เลยนะคะ เมื่อทากาวเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสามารถอยากให้กาวมันแน่นเรามานับช่วยกันนับก่อนดีไหมคะ ในขณะที่ทากาวเด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้ค่ะ ผู้ปกครองสามารถช่วยน้องได้ เดี๋ยวเรามานับช่วยกันก่อนนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เมื่อลูกเต๋าเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆนำลูกเต๋ามาเล่นพร้อมกับมีสัญลักษณ์นะคะ แทนตัวเด็กๆอาจจะหาอุปกรณ์อะไรก็ได้เล็กๆค่ะนะคะ เล่นสองคนขึ้นไป เอ๊ะ วันนี้คุณครูจะสมมติมี เด็กๆนะคะ แล้วก็เล่นอาจจะเล่นกับพี่ หรือว่าเด็กๆอาจจะเล่นกับคุณแม่ก็ได้นะคะอ่ะแต่ว่าของคุณครูติ๋มนะคะ มีแหวนสัญลักษณ์แหวน อ่า สองสีเลยนะคะ แล้วก็ นำลูกเต๋านะคะมาโยน ว่าเราจะได้ตัวเลขอะไรนะ เด็กๆคิดว่าคุณติ๋มจะได้ตัวเลขอะไรก่อนปึ๊บ อ่าเลขอะไรคะเด็กๆคะ เลขหกนะคะเลขหกอ่ะครูติ๋มเป็นสี แดงดีกว่าค่ะครูติ๋มจะนับแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าต่อไป คนที่สองอ่าสัญลักษณ์สีม่วงนะคะคุณครูจะโยนแล้วค่ะโยนให้เลยเอ๊ะได้เลขสองค่ะอ่ะคนที่สองได้สัญลักษณ์สีม่วงหนึ่งสองอ่า เด็กๆโยนลูกเต๋าสลับกันกับผู้เล่นของตัวเองจนมาถึงช่องสุดท้ายเลยนะคะจนจนถึงฟินิชเลยนะคะจนครบแล้วเด็กๆก็จะ เป็นผู้ชนะค่ะแต่ว่าในขณะที่เล่นนะคะเด็กๆเดินมาตามตัวเลขเต๋าที่เด็กๆเดินอ่ะอ่ะสมมติคุณติ๋มได้เลขหนึ่ง นะคะปึ๊บอ่าขึ้นบันไดมาเลยถึงเลขสิบสองเลยค่ะนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณครูนะคะนับมาได้เจ็ดนะคะจนถึงเลขเจ็ด เจ็ดแต้มอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าตรงหัวงูตรงนี้เด็กๆไหลลงไปที่เลขสี่ตรงหางงูเลยค่ะนะคะอย่าลืมแค่นี้เองค่ะง่ายๆนะคะถ้าถึงบันไดขึ้นมาเลยแต่ถ้าถึงหัวงู ไหลลงไปถึงหางงูเลยค่ะนะคะ ขอให้เด็กๆสนุกกับการเล่นเกมบันไดงูแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย